เตรียมรับมือกับเขาให้ดี เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ10เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินคนธาตุไฟนะคะ เข้มแข็งอดทน จริงจัง มุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่รักครอบครัว คิดมากคิดเยอะ เห็นใจให้อภัยใจอ่อนขี้สงสาร แม้ว่าบุคลิกภายนอกดูจะเป็นคนที่เข้มแข็ง หรือว่าบางทีอาจจะดูหยิ่งๆ ไม่ค่อยสนใจใคร ไม่ค่อยแคร์ใคร ลึกๆในใจนั้นคุณเก็บกดเก็บซ่อนนะคะ ความใส่ใจ ความคิดถึง ความขี้สงสาร แบกรับหลายสิ่งหลายอย่างไว้ภายในใจนะคะ ภายใต้มาดนิ่งๆ ความนิ่งเงียบของคุณ คุณเก็บซ่อนความหวั่นไหว ความน้อยใจ ความทุกข์ ปัญหาอุปสรรคไว้มากมายเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คุณต้องเตรียมตัวรับมือกับใครนะคะ คุณต้องเตรียมตัวรับมือกับใคร ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลม Temperance พลังงานของคนราศีธนู อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ ราศีธนู พลังงานค่อนข้างจะมีความย้อนแย้งกันนิดหนึ่งนะคะ มาทั้งความอบอุ่นอ่อนโยนใจดีใจเย็นแล้วก็ความดุความเด็ดขาดทิฐิอีโก้การไม่ยอมแพ้ เป็นคนที่ดุเอาเรื่องเจ้าคิดเจ้าแค้นด้วยนะคะ เวลารักรักจริง เวลาโกรธโกรธจริง เวลาเกลียดเกลียดจริงนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วคุณต้องเตรียมตัวรับมืออะไรกับเขา เขาจะเข้ามาทำไมหรือว่าเขาจะทำอะไรนะคะ ต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ ความนิ่งเงียบ ความห่างไกลนะคะ ความห่างเหิน การแก้ไขปัญหา หากว่ามีการนิ่งเงียบจากกันไป บางทีจู่ๆอาจจะกลับเข้ามาแล้วทำตีเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความไม่เข้าใจ ความแตกต่าง ปัญหาอุปสรรค ที่ได้พบเจอ คนสำคัญเรื่องราวที่สำคัญ การไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วก็ การหวงแหน การครอบครอง พลังงานที่ขึ้นมาหากว่าเป็นความรัก ความสัมพันธ์ มีเรื่องราวที่ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน ไม่ยอมกันก่อนหน้านี้ เป็นปัญหาที่เกิดจากความเชื่อ ความคิด ไม่ได้ทะเลาะกันเสียงดัง แต่ว่าอาจจะมีมุมมอง มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ตัวคุณก็เครียดอยู่ในความแตกต่างนี้ หรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการโกรธการงอนกัน คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขา คุณเป็นคนที่เห็นใจ พร้อมจะรับฟังอยู่แล้ว แม้ว่าจะนิ่งจะเงียบ แต่คุณเป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง หากว่าง้อคุณ คุณก็พร้อมจะให้อภัย เหมือนจะดูเป็นคนใจแข็ง แต่หากว่าขอโทษ ง้อนะคะ หรือว่าเอาอกเอาใจหน่อย คุณก็พร้อมที่จะละลาย คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย หากว่าเขาเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา เขาเป็นคนที่เอาใจเก่งอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะทำไหม หรือเขาจะไม่ทำ แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้มีทิฐิ เวลาโกรธ มักจะเงียบ หรือว่ามักจะทำตามใจตัวเอง บางทีก็เงียบ บางทีก็ปึงปังเสียงดังประชดประชันก็ได้เหมือนกัน แต่ตอนที่จะใจดีใจเย็นนิ่งๆเงียบๆเอาอกเอาใจเก่ง พูดเก่งพูดเพราะอบอุ่น สายละมุนไมโครเวฟมากๆ พลังงานของเขามีความย้อนแย้งกันนะคะ เวลาจะอบอุ่นก็คืออบอุ่นจนร้อน เวลาจะเย็นก็คือเย็นจนเย็นชาชาเย็นไปเลยนั่นเองนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับคนที่มีลักษณะประมาณนี้ แล้วก่อนหน้านี้มีเรื่องราวที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน หรือว่าเขาปั้นปึ่งใส่คุณ เขาโกรธคุณ เขางอนคุณ สิ่งที่คุณต้องเตรียมรับมือกับเขาก็คือ อยู่ๆเขาก็จะกลับมาพูดมาคุย มาดีกับคุณ พูดกับคุณเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตีเนียนเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีการทะเลาะ ไม่มีการเข้าใจอะไรกันผิดนั่นเองนะคะ อยู่ๆก็มาหวงแหนคุณ มาห่วงใยคุณ มาเอาใจคุณ เดินตามคุณ แม้ว่าคุณจะแบบไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงอยู่ๆกลับมา ทำไมถึงอยู่ๆถึงทำเหมือนไม่ได้โกรธไม่ได้งอนก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็จะไปกับคุณแบบเนียนๆ เขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณแบบเนียนๆ กลับมาคืนดีกับคุณแบบเนียนๆนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรับมือก็คืออารมณ์ของเขา จากที่ปั้นปึ่ง จากที่โกรธกันงอนกัน อยู่ๆก็กลับมาดี อยู่ๆก็กลับมาเอาอกเอาใจเหมือนก่อนหน้านี้ ไม่เคยทะเลาะกันหรือว่าไม่เคยมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ